กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับสมคิดเชื้อคงเพื่อไทยจากอุบลราชธานี วันนี้ถ้าไม่ลุก ขึ้นมาอภิปรายเรื่องนี้ผมเองก็คงจะต้องเสียใจ เพราะว่าสิ่งที่เกิดเหตุตั้งแต่เดือนพฤษภาปี57นั้น ผมเชื่อว่า ในซีกของพวกผมเนี่ย โดนกระทำแทบทุกคน หลังจากการเลือกตั้งบางคนก็หลุดเข้ามาได้บางคนก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นด้วยเหตุผลส่วนตัวต่างๆนานา แต่สิ่งหนึ่งก็ต้องขอบพระคุณนะทั้ง ท่านอาจารย์ปิยบุตรและคณะ ที่เสนอพรบรวมทั้งอาจารย์จรอึ้งภากรและคุณยิ่งชีพ ซึ่งกว่าจะผ่าด่านมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่ท่านทำ คนหมื่นกว่าคนกว่าจะทำเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยผมตามข่าวมาก็ต้องขอบพระคุณมากที่นำเสนอเรื่องนี้แล้วก็ไม่มีเหตุผลใดเลย ที่ผมจะปฏิเสธ ไม่มีเหตุผลใดเลยที่จะบอกว่าไม่รับพรบเรื่องนี้เข้าสู่สภา เมื่อเช้าก็ยังโทรถามท่านประธานสภาก็โชคดีวันนี้ที่ได้เข้ามาผมเรียนอย่างนี้นะครับท่านประธานครับผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากคำสั่ง มันเยอะเหลือเกินเพื่อนสมาชิกก็ได้พูดไปท่านผู้ชี้แจงก็พูดไป แต่สิ่งที่กระทบมากที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ คือพี่น้องประชาชนชาวไร่ชาวนา ช่วงนั้นรัฐบาลเรา ยังดำเนินโครงการที่เรียกว่าจำนำข้าวจะถูกจะผิดนั้นอีกประเด็นหนึ่ง แต่สิ่งที่ผิดเลยก็คือว่าโครงการนี้ถูกยกเลิกและถูกเอาเรื่องจากคสช. ท่านประธานนะผมมีผลกระทบโดยตรง เมื่อมีการยึดอำนาจ ก็นึกยังไงก็ไม่รู้ก็เชิญผมไปรายงานตัว แล้วจะควบคุม7 วัน 3 ครั้งนะครับ ครั้งที่2เนี่ยผมพูดเรื่องการขายข้าวนี่แหละครับ เห็นไหมครับเรื่องนิดเดียวแต่ว่าคสช.ก็ไม่เข้าใจใช้อำนาจอย่างที่ไม่ควรใช้ มีเพื่อนผมหลายคนที่โดนเช่นคุณพิชัยนฤทธพันธ์13 ครั้งครับ นึกอะไรไม่ออกพิชัยพูดอะไรไปเลยครับเข้าค่ายตลอด เรื่องเหล่านี้มีความรู้สึกว่ามันไม่มีความเป็นธรรมแม้แต่นิดเดียวจากคำสั่งคสช.อีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะพูดถึงก็คือว่าผมเห็นโครงการที่จะก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง วันดีคืนดีออกม.44 ไม่ให้มีการไม่ให้มีราคากลาง เอากันเลยสนับสนุนกันเลย นี่คือผลเสียตามมา ผมลงเครื่องบินหลังจากเขายึดอำนาจเชื่อไหมครับท่านประธานมีพลทหารมาขอตรวจเอกสารผม และขอตรวจพาสปอร์ตด้วยนะครับอยู่ที่สนามบินอุบล ผมก็สงสารพลทหารเหล่านั้นแกอ่านภาษาอังกฤษก็ไม่ออก ผมก็บอกผมจะอ่านให้ฟังเอาการใช้อำนาจซึ่งเกินเลยเหล่านั้นล้วนมาจากการยึดอำนาจเพราะนั้นชอบแล้ว ที่ร่างพรบที่จะยกเลิกคำสั่งคสช.แล้วก็ ยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคณะคสช.ผมเคยอภิปรายเรื่อง มาตรา279เหมือนกัน บอกว่าเรื่องนี้น่ะถ้าท่านแน่ใจว่าไม่ทำผิดจะมาออกนิรโทษกรรมตัวเองทำไม ของอาจารย์ปิยบุตรยกเลิก10 กว่าคำสั่ง แต่คำสั่งจำนวนมากมันออกมา เยอะแยะเลยที่มีผลกระทบต่อประชาชนมีคำสั่งหนึ่งที่เราอยู่ในสภาเรายกเลิกไปก็คือคำสั่งพรบเรื่องพรบการศึกษานี่แหละครับ ตอนนั้นออกคำสั่ง10ที่ 19/60 ยกเลิกอกสไปตั้งกสจ.คำสั่งนะท่านออกแค่วันเดียวแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ แต่กว่าจะทำได้นี่ปีครึ่งซึ่ง2 ปีมันก็เหมือนที่คณะภาคประชาชนเขาทำมาน่ะคำสั่งคสช.ผมบอกเลยนะครับคำสั่งม.44 คำสั่งนายกทั้งหลายประกาศคสช.ท่านประกาศอยู่ 3-4 คนแต่เวลาจะยกเลิกเพราะมันเป็นกฎหมาย ทำ3 ปีก็ไม่เสร็จทำ5 ปีก็ไม่เสร็จ ผมไปอ่านแล้วผมยังขำเลยท่านประธานคำสั่งตั้งแต่จอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอมยังมีอยู่เลยคณะปฏิวัติอ่ะ แล้วบ้านเราเมืองเราจะไปไหน เวลาออกคำสั่งมานี่ชอบครับ เอานึกอะไรออกทำนึกอะไรออกทำหมด นะครับ ผมเห็นคำสั่งหนึ่งที่เห็นแล้วก็ ช้ำใจอยู่ทุกวันเนี่ย คำสั่งของคสช.หรือคำสั่งม.44 ให้ DSI และทหารไปล้อมวัดธรรมกาย มันเป็นไปได้ยังไงประเทศเนี่ย ทหารไปล้อมวัดใช้กำลัง 4-5 พันคน แล้วก็ไม่ได้อะไร มันสะใจกันหรือยังไงไม่รู้เพราะนั้นเราไม่มีเหตุผลที่จะบอกว่าปฏิเสธเรื่องนี้ผมก็ขอวิงวอนไปยังเพื่อนสมาชิกสภาว่า อย่างน้อยๆเรามาล้างมรดกบางอันอย่างที่เพื่อนสมาชิกพูดอาจจะไม่ได้ทั้งหมด แต่สิ่งที่จำเป็นเช่นเรื่องสิ่งแวดล้อมเช่นเรื่อง คำสั่งที่มันมีผลกระทบต่อสิทธิเสรีภาพ มันจำเป็นต้องเอาออกหมดมันจำเป็นต้องยกเลิกหมดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราเองก็ผมเชื่อว่าผู้ที่โดนกระทบโดยตรงวันนี้คงอาจจะพูดหลายท่านเพราะบางท่านเนี่ย ติดคุกด้วยบางท่านถูกมัดตา คุณพิชัยนี่เล่าให้ผมฟังกับท่านพิชัยนฤตพันธ์เนี่ย เรียกไปทีไรเวลาเอาขึ้นรถเอาถุงดำครอบนะครับ ทุกครั้งที่ผมดำครอบผมก็เลยบอกอ๋อที่คุณพิชัยผมบางก็เพราะเหตุนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ผมไม่โดนหรอกครับแต่ว่าเข้าไปอยู่ในค่ายนั้นท่านประธานเชื่อไหมครับว่า มีอยู่วันหนึ่ง ผมเข้าไป แล้วมีนายทหารคนหนึ่งเป็นระดับผู้ใหญ่ มาถามว่าผมจะเอาเงินไปจ่ายจำนำข้าวที่ค่ายทหาร ดูสิครับ เป็นคำสั่งแปลกๆผมบอกอย่าหาทำ ไม่อย่างนั้นธกส.เจ๊งทันที ด้วยความที่อยากได้ด้วยความที่อยากหาเสียงด้วยคนที่อยากให้พี่น้องประชาชนรักเพราะตัวเองยึดอำนาจมาจะเอาเงินสดไปจ่ายในค่ายทหารให้จำนำข้าวตอนนั้นที่ยังค้างอยู่แสนกว่าล้าน ความจริงถ้าให้เราทำมันก็จบไปแล้ว เอาละเหตุการณ์ที่ผ่านมาผมไม่อยากไปย้อนไปหาว่าใครอยู่เบื้องหลังใครสมคบคิดกันอย่างไรมันเกิดมาแล้วเราพยายามมาแก้ไขปัญหาที่มันเกิดดีกว่า ก็แก้ไขโดยเหตุการณ์ที่ พี่น้องประชาชนแล้วก็พรบฉบับนี้ขึ้นมา ผมก็พอได้ข่าวว่าอ๋อจะไม่ผ่านร่างนี้แต่ผมก็อยากให้ ทางซีกที่ไม่เห็นด้วยให้ไม่เห็นด้วยเถอะครับเพราะเรื่องนี้เราต้องเปิดอกคุยกันต้องมาตั้งใจที่จะคุยกันจริงๆจังๆบ้านเมืองเราถึงจะเดินได้อย่าแบ่งเขาแบ่งเราแล้วมาช่วยกันขอบพระคุณครับ